กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลา ลงพื้นที่ตรวจสอบร้านค้าลักลอบจำหน่ายยุทโธปกรณ์ทางทหาร ตามหนังสือสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี จากการเสนอความคิดเห็นของประชาชนให้ตรวจสอบร้านจำหน่ายดังกล่าว เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2564 เวลา 9 นาฬิกา นายชัยสิทธิ์ พานิชพงศ์ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลา มอบหมายพันเอกทิมเรือนโต รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลาฝ่ายทหาร ตรวจสอบรายงานตามหนังสือของสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี กรณีผู้เสนอความคิดเห็นเกี่ยวกับการเข้มงวดกวดขันการลักลอบจำหน่ายยุทโธปกรณ์ทางทหาร เช่นเสื้อเกราะกันกระสุน เครื่องกระสุนปืนในพื้นที่อำเภอเมืองยะลา โดยบูรณาการร่วมกับสถานีตำรวจภูธรเมืองยะลา ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดยะลา สำนักงานพาณิชย์จังหวัดยะลา กองกำกับการ 6 กองปราบปราม ศูนย์ปฏิบัติการอำเภอเมืองยะลา พร้อมให้แนวทางปฏิบัติต่อชุดปฏิบัติงาน เพื่อเป็นการป้องปรามไม่ให้มีการขายอุปกรณ์และยุทโธปกรณ์ทางทหาร เพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงนำไปใช้ในการก่อเหตุสร้างสถานการณ์ได้ อีกทั้งเน้นย้ำการสร้างความเข้าใจต่อผู้ประกอบการ และมอบรางวัลต่อชุดปฏิบัติงานณบริเวณด้านข้างศาลากลางจังหวัดยะลา และปล่อยขบวนรถเจ้าหน้าที่ออกปฏิบัติงานตามเป้าหมาย 7 ร้านค้าในพื้นที่อำเภอเมืองยะลาได้แก่ร้านแก้วฟ้า ร้านรัฐกิจ ร้านนานาสื่อสาร ร้านสมพรออปชั่น ร้านรัฐสื่อสาร ร้านเสทิพย์ จากการตรวจสอบภายในร้านดังกล่าว ไม่พบสิ่งเทียมยุทโธปกรณ์ทางทหารที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใด และเป้าหมายที่ 7 ร้านพี่นก พบมีการจำหน่ายสิ่งเทียมอาวุธประเภทปืนอัดลม เสื้อเกราะ คณะชุดตรวจจึงให้คำแนะนำและให้ขอใบอนุญาตในการจำหน่ายยุทโธปกรณ์และสิ่งเทียมที่วางจำหน่ายภายในร้านให้ถูกต้องต่อไป
ขอบพระคุณค่ะที่แนะนำ
ชนันชนภูเตะถ่ายภาพจ่าสิบเอกโชคดีชุมเดชรายงาน
มุ่งมั่นบูรณาการ ประสานงานเป็นเลิศ เชิดชูคุณธรรม ผู้นำด้านความมั่นคง ดำรงความสามัคคี
มั่นคงดีด้วยเรา กอรมน.